ต่อไปเป็น เรื่องด่วนที่หนึ่ง เรื่องกำหนด วัน และเวลาประชุม วุฒิสภา ตามที่ได้มีพระบรมราชโองการประกาศ พระราชกฤษฎีกาเรียกประชุม รัฐสภาสมัยประชุม สามัญประจำปีครั้งที่หนึ่ง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่วันที่สามกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และ วุฒิสภานัดประชุมครั้งแรกภายในสิบวัน ตามข้อบังคับการประชุมวุฒิสภา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อสิบสี่ วรรคหนึ่ง แล้วนั้น โดยที่ข้อบังคับการประชุมวุฒิสภา พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อสิบสี่ วรรคสอง กำหนดว่าการประชุม ครั้งต่อไป ให้เป็นไปตามมติ ที่ประชุมวุฒิสภา ซึ่งวุฒิสภาชุดปัจจุบัน ยังไม่ได้กำหนด วัน และเวลาประชุม วุฒิสภาเอาไว้ โดยที่การประชุมวุฒิสภาในสมัยประชุมที่ผ่านมา ที่ประชุมได้กำหนดให้มีการประชุม วุฒิสภาสัปดาห์ละสองครั้ง สัปดาห์ละสองวันครับ คือวันจันทร์และวันอังคาร เป็นต้นไป ทั้งนี้เนื่องจากวัน พุธและวันพฤหัสบดี มีการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งจะมีการถ่ายทอดสดการประชุม ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง หรือวิทยุโทรทัศน์ของรัฐสภา ทำให้ไม่สามารถกำหนดวันประชุม วุฒิสภา ในวันดังกล่าวได้ ครับ ดังนั้นผมจึงขอปรึกษาที่ประชุมแห่งนี้ว่า เราจะกำหนดวัน และเวลาการประชุมวุฒิสภา ตามเดิม ครับเดี๋ยวขอสักครู่นะครับขออ่านจบก่อนครับ ตามเดิม คือ ดังที่เคยดำเนินการมา ในสมัย ประชุมที่ผ่านมาคือมีการประชุมวุฒิสภาสัปดาห์ละสองวัน ทุกวันจันทร์และวันอังคาร โดยเริ่มประชุมเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งกำหนดวันและเวลาการประชุมวุฒิสภาข้างต้น มีความเหมาะสมแล้ว ดังนั้น กำหนดการประชุมวุฒิสภาครั้งต่อไป จึงสมควรที่จะใช้กำหนด วันและเวลา ประชุมวุฒิสภา ตามนี้ก็คือจะมีสมาชิกท่านใดขัดข้อง หรือมีความเห็นเป็นอย่างอื่นหรือไม่ครับ ครับ ขอ ขอเชิญคุณหมอเปรมครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายแพทย์เปรมศักดิ์ เพียยุระ สมาชิกวุฒิสภา กลุ่มอาชีพสาธารณสุขจากอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น ก่อนอื่นขอประธานกราบเรียนท่านประธานและท่านรองประธานทั้งสองท่าน ว่ากับผมขอแสดงความยินดี อีกครั้งหนึ่ง จากใจจริงที่ท่านได้เข้ามาดำรงตำแหน่ง ประมุขประธานของสถาบันแห่งนี้ อย่างไรก็ตาม ระยะทางเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า การเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คน ผมเองพร้อมจะให้ความร่วมมือกับท่านประธานและท่านรองทั้งสองท่าน และที่สำคัญท่านรองและท่านประธาน ก็จะต้องให้ความร่วมมือกับสมาชิกเช่นกัน ประเด็นที่ท่านถามผมมาเรื่อง วันเวลาในการประชุมนั้น ท่านประธานครับที่มาของสภา ชุดที่แล้ว มาจากการแต่งตั้ง ของคสช.ดังนั้นจะไม่มีบรรยากาศ เป็นประชาธิปไตยเหมือนอย่างสมัยที่ท่านประธานมาดำรงตำแหน่ง ดังนั้นสมัยประชุมเนี่ยมันมีแค่ปีละสองสมัย สมัยหนึ่งก็มีแค่สี่เดือน สรุปแล้วเราทำงานแค่ปีละแปดเดือนเท่านั้น จะคุ้มค่ากับภาษีอากรของประชาชนอย่างไร ผมจึงขอเสนอ ให้มีการเปลี่ยนแปลงวันประชุมใหม่ เปลี่ยนแปลงไงครับเปลี่ยนแปลงให้ประชุมจันทร์อังคารพุธ โดยมีเหตุผลอย่างนี้ครับ ท่านประธานครับสมัยก่อนผมเป็นผู้แทนราษฎร อยู่ที่ถนนอู่ทองใน หน้าเขาดินวนา ตอนนั้นมีห้องประชุมห้องเดียวสสมาชิกสภาทั้งสองสภาสสสวประชุมตรงกันไม่ได้ ต้องแย่งห้องประชุมกัน วันนี้สัปปายสถานของเรา มีสองห้องประชุม สุริยันของสสจันทราของสว ไม่ต้องแย่งห้องประชุมกันครับ ถึงจะประชุมจันทร์อังคารพุธก็ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น นี่คือเหตุผลข้อที่หนึ่ง เหตุผลข้อที่สอง ท่านอย่าลืมนะครับเรารับเงินภาษีจากประชากรประชาชนทั้งประเทศ มาเป็นเงินเดือนมาเป็นเงินตอบแทน รวมทั้งเราได้มี ทีมงานที่เป็น ผู้เชี่ยวชาญหนึ่งคน ผู้ชำนาญการสองคน ผู้ช่วยดำเนินการห้าคน ซึ่งเป็นภาระทางภาษีอากรประชาชน ทำอย่างไรจะคุ้มค่า ห้องทำงานแต่ก่อนผมเป็นสสเนี่ยสสไม่มีห้องทำงานนะครับ ทุกวันนี้เรามีห้องทำงานของสวท่านละหนึ่งห้อง มีความพร้อมที่จะทำงานมีระบบไอทีมีเจ้าหน้าที่ที่คอย support การทำงาน เพราะฉะนั้นผมว่าไม่มีปัญหา ที่จะประชุมสัปดาห์ละสามวัน อย่าลืมท่านประธานครับสามวันในเจ็ดวันนะครับ ทำงานที่ไหนจะเบาขนาดนี้ครับ เอาละครับขนาดว่ามีกรรมาธิการต่อไปนะครับกรรมาธิการก็วันเดียวครับ บวกกันเป็นสี่วันในเจ็ดวัน แล้วก็แค่สองสมัยประชุม ดังนั้นเพื่อไม่เป็นการเอาเปรียบประชาชนผมเสนอให้เป็นสามวัน แล้วกฎหมายที่ค้างค้าง จากสสก็มีรออยู่มากมาย แต่ละฉบับก็ต้องตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณา ถึงจะเป็นการพิจารณาที่รอบคอบ ก็ต้องใช้เวลาในการประชุมสภาเช่นกัน เพราะฉะนั้นผมเห็นต่างว่าไม่ควรเอาแบบแผนเดิมเสมอไป และที่สำคัญท่านประธานครับ การประชุมวันที่สองเนี่ยคือวันอังคารสมัยก่อน เป็นการประชุมที่ผมติดตามดูการประชุมของสมาชิกวุฒิสภา ด้วยความรู้สึก ไม่สบายใจเพราะอะไรครับ เพราะไปประชุมกระทู้ถาม ในวันที่คณะรัฐมนตรีประชุมคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีก็ต้องตอบเลยครับว่าติดภารกิจมาตอบกระทู้ไม่ได้ สภา สภาไม่มีโอกาสที่จะได้ซักถามเท่าที่ควร ทั้งปีเนี่ยถามรัฐมนตรีได้มีกี่ครั้งเพราะกำหนดวันประชุมไปตรงกับวันประชุมคณะรัฐมนตรี นายกก็ดีรัฐมนตรีก็ดีท่านใดจะสละเวลาประชุมครม.มาประชุมวุฒิสภาครับ อันนี้เป็นไปไม่ได้แต่คราวที่แล้วไม่มีปัญหาเพราะอะไรครับ เพราะนายกรัฐมนตรีท่านตั้งสวมาเอง เพราะฉะนั้นเขาก็สามารถจะ ยักคิ้วหลิวตาบอกว่าอย่ามีกระทู้นะหรือมีก็ไม่ไปตอบ เพราะฉะนั้นครั้งนี้ไม่เหมือนกันครับสวทุกคนมาจากยี่สิบกลุ่มอาชีพมีคำถามมาจากทั้งบ้านทั้งนั้น มีคำถามมาจากกลุ่มอาชีพทั้งนั้น จะให้เขาตั้งกระทู้แล้วนายกไม่มาตอบ ให้ตั้งกระทู้แล้วรัฐมนตรีไม่มาตอบแบบสภาชุดเดิมผมว่าไม่เหมาะสมอย่างยิ่งครับ จึงเสนอท่านประธานว่าจันทร์อังคารพุธและวันที่จะถามกระทู้ให้เป็นวันพุธครับจะได้ไม่ตรงกับที่รัฐมนตรีอ้างว่าติดประชุมไม่สามารถมาตอบกระทู้ได้ จึงฝากให้ที่ประชุมได้พิจารณาด้วยครับขอบพระคุณครับ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube มติชนทีวีกันด้วยนะครับ